ครับ สวัสดีครับ วันนี้ยี่สิบห้าวันนี้มีอีกสองตัวนะครับ เป็น อ่า จะมา วิเคราะห์ยาวๆเลยนะครับ อาจจะเป็นรายเดือน มี ใช้ day เดือน แล้วก็ week นะครับ มี MAKRO กับ MTC นะ เมืองไทย เพราะว่ามันมีอะไรน่าสนใจ ดู MAKRO นะ เนี่ยจุดวัดใจนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้ใน หัวข้อ เนี่ยตรงนี้นะครับ สามแปด เนี่ย สามแปดสองห้า ประมาณนี้นะครับ คือถ้าหลุดนี่ โอ้ย ยาว สี่ บาท ได้เห็นนะ อันนี้คือ day นะครับ แต่ถ้า week เนี่ย นะครับ ดูนะครับ week เนี่ยถามว่าสวยไหม ไม่สวยเลยนะ MAKRO แต่มัน มันเพิ่งลงมาเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แล้วคุณสังเกตนะว่ารูปโปรไฟล์เนี่ย มันจะมีติ่งสุดท้ายอยู่ที่นี่นะครับ สามสิบหก เจ็ดห้า ประมาณนี้นะ แล้วสุดท้ายท้ายสุดก็คือเนี่ย สามสี่ โอ้ผมนึกไม่ออกนะ ถ้าหลุด สามสี่ ไปจะไปไหนเนี่ย เอาให้หลุดตรงนี้ก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ถ้า ดาวโจนส์แย่ หลุด อย่า ผมว่า อ่า จริงๆถามว่ามันถูกไหมที่จะซื้อ ผมว่าถูกนะ ราคาใช้ได้ นะครับ แต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้ปัญหาคือเราจะซื้อ ซื้อตัวไหนที่ได้ราคาดีที่สุด แค่นั้นเองปัญหาอยู่ตรงนี้ ถามว่าถ้าถามว่าถูก ผมว่าไม่ได้ถูกนะ เพื่อนผมถามประจำว่า ว่า เซ็ตไทยแพงไหม ผมว่าแพง แพงมากด้วย ถ้าถามดูจากอะไร ผมบอกผมไม่รู้ พี อี ดูจากกราฟอะครับ แค่นั้นเอง มันก็ดูได้นะ ไม่ใช่ว่าดูไม่ได้ แต่ พี เท่าไหร่ผมไม่ ผมไม่รู้อย่างเงี้ย อย่างดู MAKRO เงี้ย ถ้าก็ถามมาอย่างเงี้ย ตอนนี้ดีๆไหม ผมว่าแย่แล้วอะ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไปก็ตายเลยนะครับ ทุกใครตัวมัน ถามว่าหลุดไหม ผมบอกไม่ได้ แต่เป็นว่า มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ นะ คุณดูวีคนะครับ เนี่ยอย่าให้หลุดตรงนี้นะ สามสี่ ถ้าหลุดไปแล้ว โอ้ นรกถามหานะครับ มาดูมัน เนี่ย มันนะครับ MAKRO ยี่สิบเจ็ด เจ็ดห้า เป็นอะไรสุดท้าย ไม่ห้ามทำกว่านี้เด็ดขาดในมันเนี่ย แต่สิบบาทนั่นเองมันถือว่าเยอะไหมแต่คุณสังเกตไหม เกิดอะไรขึ้น ต้นทุนก็อยู่สี่บาทนะครับ อ่า ผมไม่ดูตั้งแต่เข้าตลาดเลย เนี่ย มีสองติ่งตรงเนี้ย สี่บาทห้าสิบ กับต้นเพิ่มทุนเนี่ยครับ แค่นี้เองคุณ คุณดู เจ้าสัวยังไม่รู้ได้ไง มีติ่งสอง มีจุดสองจุดตรงนี้มากตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้เพิ่มทุนเท่าไหร่ สามหกเหรอ ผมจำไม่ได้จริงๆ อ่ะ ผมไม่รู้นะครับ เพิ่มทุนเท่าไหร่จำไม่ได้ละ เนี่ย แค่นึงเนี่ย คือคุณจะมาบอกว่า อืม เจ้ามือขาดทุนไม่มีหรอกครับ กองเนี่ยเยอะมาก เอาตีเฉลี่ยเอาสี่บาทเลย เอา ที่เขาได้มาเนี่ย แล้วตั้งแต่ปีไหนเนี่ย ปีศูนย์เจ็ดอ่ะ ศูนย์หกเงี้ย นึกออกไหมครับ เออแล้วก็ลากขึ้นมา ถ้ามันเนี่ยผมว่าถ้า อย่างที่บอกประมาณยี่สิบเจ็ดกว่านะครับ เอามาดูนั่นอีกทีหนึ่งนะครับมาดู พื้นฐานเนี่ยอันนี้เป็น MTC เป็น MAKRO มีสองตัวนะเนี่ยเขาเปลี่ยนเว็บหน้าเว็บใหม่นะงงงๆนะ เนี่ยสินทรัพย์ทรัพย์สินกำไรเขาประมาณหมื่นกว่าล้านนะตัวตัวนี้จริงๆกำไรต้องไม่ได้ดูหรอกดูตรงนี้ครับกำไรต่อหุ้นอ่ะ สองจุดสามแปด มากขึ้นเรื่อยๆนะ กระโดดขึ้นมาตู้มเลยเออ แต่ตัวหามก็เยอะขึ้นนะเพิ่มทุนผมเอ๊ะนี่มันมันรวมเพิ่มทุนไปแล้วเนี่ยเออทำไมมันดีขนาดนี้วะ อาร์ โอ อี อะไรพวกนี้ครับ Market Cap สี่แสน อ่า พี อี โอ้ พี อี น้อยนะไม่น่าเชื่อนะ แต่ไม่ได้สนต้องสนใจนะครับผมให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าปันผลเท่าไหร่ปันผลพวกนี้คงไม่เยอะนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์นิดๆเนี่ยสำคัญเวลาคุณดูนะครับดูตรงนี้นะครับการตัวหุ้นนั่นเองตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจมากนะ อาร์ โอ อี ก็สำคัญนะ อาร์ โอ เอ อะไรเงี้ยตารางสุทธิอ่ะ โอ้ค้าปลีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะ อืม กลับมาดูกราฟอีกทีนะครับในดูดูดูใน ในในในวันนะครับอย่าให้หลุดนะพรุ่งนี้หลุดแล้วไม่แน่จะมี panic sell นะแต่ผมคิดว่า หลุดไหม ก็เป็นไปได้นะแต่ก็ไม่ได้ ง่ายนะครับที่จะหลุด อ่า เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญหมดเลยครับคุณดูนะย่อมาเนี่ยกี่ครั้งเนี่ยตรงนี้ครั้งหนึ่งตรงนี้ครั้งหนึ่งตรงนี้ครั้งหนึ่งสามครั้งนะสามจุด ประมาณนี้สี่จุดโหเยอะแยะนะครับแนวรับกระจายเลยเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้ก็สำคัญมาก ถึงคราวที่แล้วไงมันถึงอยู่ไงแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่อยู่ก็ ตัวใครตัวมันรอรอผมว่าถ้าลงมานะถ้า panic sell สามสี่ซื้อไปเถอะครับ คุณซื้อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ถ้าคุณจะซื้อนะผมก็อาจจะเอานะ แต่ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยง ถ้ามันลงมาได้ หลุดไอเนี้ยสามสี่ไอ้ไม่ใช่สามแปดสองห้าแล้วมาพร้อม volume นี่น่ากลัวนะแต่เราก็ไม่แน่นะเขาอาจจะ ไปช้อนท้ายตลาดเออแต่อย่าไปคาดหวังในของอย่างนี้นะครับ ผมว่า ยาวๆ เนี่ยใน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 มันเนี่ยทรงผมว่าโอเคนะดีมากนะครับ ไม่ได้แย่เลยแต่ใน week กันไม่ค่อยดีในมันดีนะครับจำไว้นะครับมันดี มันไม่ใช่ดีมันโอเคแล้วกัน week ไม่ดี day ไม่ดีอย่างนี้ระวังนะครับ อ่ามาดู MTC ตัวนึงแล้วกัน นี่นะครับอันนี้เป็นเป็น week นะ เหมือนกันไหมจุดวัดใจอยู่นี่นี่ครับใน day สี่แปดสองห้าเหมือนกันเลย คล้ายๆกันนะครับจุดเนี่ยว่าจุดวัดใจเนี่ย แล้วถามว่าเอายังไง อื หลุดไป แต่ตัวนี้น่ากลัวกว่านะครับ MTC หลุดไปกระจายนะครับ ไม่มีแนวรับ เนี่ย สังเกตไหม แล้วตรงนี้ สี่สิบสอง แล้วก็แล้วก็ไปเลยนู่นเลย สามสิบ โอ้โห โหดร้ายนะ จากเกือบ ห้าสิบ ลงมา สามสิบ มันจะมี สี่สิบสอง อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย แต่ MAKRO มันจะมีจุดแนวรับยุบยับเหมือนกันนะครับ เราจะกลับย้อนกลับมาดู MAKRO อีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับของมันมันนะครับ ลองดูแล้วกัน แยกดู อันนี้มองกว้างๆนะ เราจะไม่ดู สอง ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะเราเราดูจะเทรนแบบถือยาวๆไปเลย ถ้าหลุดก็หนี ถามว่าทรงดีไหม ไม่ได้เรื่องนะครับ เหมือนกันนะ เนี่ย แต่ตรงนี้มันเกิดได้ ที่วันนั้นบอกไปครับ เกิด bullish convergence นะครับ ตรงเนี้ยเกิดแล้วนะ ยังไม่เกิดนะครับ ถ้าเราสัมผัส ถือว่าจริงๆมันถือว่าเกิดแล้วแหละ พรุ่งนี้หลุดมา แต่พรุ่งนี้หลุดมาก็เกิด แต่เพียงแต่ว่าหลุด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 โลนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับมันเด็ดขาดนะครับ ระวังไว้นะครับ ผม ผมไม่ ไม่รู้นะ ถามว่ามันน่าสนใจไหม น่าสนใจนะ ซื้อเทรนแนวนับก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่ถ้าหลุดมาก็อาจจะต้องหนีไปก่อน ขอดูมันเนี่ย มันอ่ะ มัน มันเพิ่งเข้าตลาดมันอาจจะไม่ ไม่ดีนะ อ่า มันไม่ดีแล้ว โอ้ เพิ่งเห็นนะ อืม เห็นมันแล้วนี่แบบ จี๊ดเลยนะ เอ้ย ผมคิดว่ามันมันยังดีอยู่นะเนี่ย ไม่ ไม่ค่อยได้ดูนะมัน โอ้ พูดตรงนะครับ แย่มาก มัน ต้นทุนเจ้าเขาอยู่ตรงนี้ ยี่สิบ โอ้ อย่างนี้ เออ น่าจะเปลี่ยนใจแล้วนะ ผมว่าน่าจะโอกาสหลุดนะครับ ถ้ามันรูปร่างอย่างเงี้ยนะ MAKRO ผมว่ายังมีโอกาสหลุดเลย ขนาดมันยังดูโอเคอยู่ อันนี้มันดูไม่ดีแล้ว เวลาลงมาเนี่ยมันเนี่ยผม ไม่รู้สิ สามสี่อะไรที่เจอเลยนะ สามสิบอะไรเงี้ย เออ ถ้าเห็นมันแล้ว ถึงแม้เดย์จะเกิด ผมว่าเด้งไปเนี่ย ไม่น่ารอดตรงนี้หรอกครับ ห้าสิบสี่ อย่างเงี้ย หรือตรงเนี้ย ห้าสิบสอง เนี่ย เอาให้ผ่านของเธอ แล้วไปแนวต้านใหญ่เล็กๆของเดย์เนี่ย ห้าสิบสี่ สี่ห้าศูนย์ โอเค ระวังนะครับ อันนี้ระวัง ระวัง ระวัง ผมบอกได้คำเดียวนะ มาดูตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ earning per share ไหม เริ่ม เริ่ม เริ่มลดแล้วนะครับ สองจุด เรากลัว ถามจริงว่าเรากลัว เอ่อ เอ็น พี แอล อ่ะ แค่นั้นเองนะครับ เพราะคนไม่ค่อยมีเงินจับจ่าย คนที่ไปทำธุรกรรมอาจจะ ไม่มาจ่าย เขาก็ต้องไม่รู้กี่เดือนนะ ตามกฎหมายว่า ถ้าไม่มาจ่ายจะนับเป็น เอ็น พี แอล สามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่านไปนะครับ ห้าสิบ ตอนนี้ประมาณแสนล้านนะ มูลค่า เออ พี่มันก็น้อยนะ แปลกดีเนาะ สิบเอ็ด บาท ปันผลนี่น้อยมากเลยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห แต่รายการสุทธิ สามสิบ ทำอะไรเนี่ย รวยจังเลย เอาเอ เยอะมากนะ เทียบกับ MAKRO นี่คนละเรื่องเลย ได้กำไรเท่าไหร่ สี่พัน ห้าพัน ล้าน เดี๋ยวเขาดู MAKRO เลยครับ เมื่อกี้ MAKRO อะไร อ๋อ MAKRO กระโดดเลยนะ หมื่นสี่พัน ล้านนะ โอเค ผมว่าเนี่ย มันเป็นจุดวัดใจอย่างที่บอกนะครับ ระวังให้ดีนะ แต่ดูมัน <laughs> โอ้โห ผมเสียวไส้เลยนะ แต่จริงๆแล้ว ไอ้มันมันมันก็ไม่ได้ กราฟมันน้อยไปไง มันก็ก็ถือว่าโอเคก็ดูได้แหละ เพียงแต่ว่ามันน้อยไปหน่อย นะครับ เอ่อ อย่าลองดู ก็ย้อนกลับไปดู week ทีหนึ่ง เนี่ย week มันเหมือนกับ อ่า มันจริงๆก็ oversold แหละ ถามจะเด้งได้ไหม มัน มันก็พร้อมจะเด้งได้ทุกเมื่อนะครับ แต่ผมคิดว่า เด้งไปเพื่อลงต่อนะ เพราะมันมันค้ำอยู่เนี่ย MAKRO ที่บอกนะครับ มันโอเค week ไม่ดี ก็พร้อมเด้งแหละ ก็เข้าเขต oversold แล้ว day ไม่ดี แต่ MTC มันไม่ดี week ก็ไม่ได้เรื่อง day ก็ไม่ดี แต่ day เกิด bullish convergence พร้อมที่จะดีด อ่า ลองระวังแล้วกัน เป็นผมนะ ถ้าให้ผมเลือกนะ หลุดทั้งสองตัวหนี แต่ถ้าไม่หลุด ผมว่า MAKRO น่าจะสนใจกว่านะ โอเค อันนี้ก็สั้นๆนะครับ อันนี้เป็นแผนการ อันนี้ไม่ดู สองชั่วโมง เราไม่ดูนะครับ เราดูแบบยาวๆไปเลยนะครับ อ่า รอให้มัน ลงไปยังที่แนวรับที่บอกอ่ะ ผมว่าก็น่าสนใจ นะครับ จริงๆไอ้พวก พวกเนี้ย มันก็มีอะไรน่าสนใจนะ พวกนี้เขาวิเคราะห์กันได้นะ แต่เพียงแต่ว่า ผมไม่ได้สนใจมานานแล้ว แล้วมัน อ่า มันรู้ว่ามันยืนสูงมันดีอ่ะ แต่ไม่รู้มันดียังไงอ่ะ <laughs> ผม ผมไม่รู้ว่าทำ รู้ว่าสูงสูงมันดี อาร์ อี อาร์ เอ อะไรเงี้ยเกินสุทธิเนี่ย แต่มันจะมีผลยังไงต่อ อ่า ตัวหลักทรัพย์ผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จริงๆ พี อี แค่นั้นเนี่ยที่ ที่สนใจนะครับ แล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่แค่นี้เอง เออ ทำไมไม่มีผู้ถือหุ้นใหญ่อ่ะ ผู้ออกหลักทรัพย์เหรอ เออ ไม่รู้เลยครับ ช่างมันละ งงนะ ไอ้เว็บว่ามัน ค่อนข้างจะตื้อๆนะ อ้าว ไม่มีใครผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วย เอาไม่เห็นนะครับ ดูจากไหนเนี่ย แล้วมันช้านะครับ โหลดเนี่ย อืม โอเค แค่นี้ละกันก็ อันนี้เป็นแผนการละกันนะครับ ว่าถ้าหลุดทำยังไง แล้วตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ยาวๆนะครับ ใช้ week ใช้ day ก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ